สามเนี่ยก็ต้องความเสี่ยงเรื่องสภาพคล่องของพระนั้นๆพระเนี่ยบางทีมีแต่งผิวลมดำใหม่สภาพถลอกปอกเปิกเนี่ยชาวบ้านเนี่ยประเมินราคาไม่เหมือนเซียนเซียนเนี่ยเขาจะมีความรู้ความชำนาญในเรื่องการประเมินราคาแต่ชาวบ้านเนี่ยบางทีก็ไม่ได้ประเมินราคาออกพระแบบเนี้ยถลอกแบบเนี้ยราคามันเท่าไหร่เหมือนรถยนต์อ่ะโอเคเรามองว่าเฮ้ยรถคันนี้วิ่งได้ไหม20,000 โลรถตลาดเล่นกัน 500,000 มือหนึ่ง 500,000 ราคาประมาณ 300,000 เว้ยอะไรประมาณนี้แต่พระเนี่ยไม่เหมือนกันพระบางอย่างบางรุ่นเล่นกัน 10,000 ถ้าล้างมาเหลือ 5,000 เลยแต่บางรุ่นถ้าล้างมาก็ยังเหลือ 8,000 บางรุ่นผิวแดงๆเลยราคาสูงบางรุ่นก็แดงไม่แดงก็ไม่มีผลต่อราคาคือมันมีปัจจัยเยอะผมใช้คำจำกัดความว่าเป็นอาชีพเฉพาะทางก็ไม่ผิดนักนะครับผมในเรื่องของการซื้อขายแต่ถามว่าผลกำไรที่ได้เนี่ยก็เหมือนอาชีพอื่นแต่ข้อดีของอาชีพเซียนพระเนี่ยก็คือมันยังมีโอกาสฟลุกบางทีอาจจะไปซื้อมาแล้วพระเล่นแพงโดยที่ไม่รู้ตัวมันก็มีหลายตัวแปรแต่โดยปกติแล้วข้อได้เปรียบที่ผมเห็นว่าเป็นสาระสำคัญเลยเนี่ยคือเซียนพระเนี่ยสามารถซื้อพระวันหนึ่งเนี่ยมีการเทรดไปหลายรอบนะครับผมดังนั้นคำถามที่ว่าเซียนพระเนี่ยซื้อพระซื้อถูกขายแพงจริงหรือเปล่าเนี่ยก็ตอบว่าไม่เสมอไปแล้วก็ตามที่ผมได้อธิบายไป